ที่ทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้ค่ะหัวใจของคุณโอ๋ ภัคจีราค่ะ กลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหลังได้เปิดตัวแฟนหนุ่มรุ่นน้องอย่างคุณเบียร์ที่เป็นดีกรีทนายไปเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งทางด้านคุณโอ๋ ภัคจีราแล้วก็คุณเบียร์ค่ะมักจะออกมาโพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะให้เห็นกันแบบว่าคลั่งรักกันแบบสุดๆไปเลยค่ะล่าสุดค่ะทางด้านคุณโอ๋ ภัคจีราได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะพร้อมกับได้มีการพูดถึงอดีตสามีอย่างคุณเฟี๊ยต มธุกรด้วยค่ะหลังเลิกกันโดยเธอจะว่ายังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากข่าวนี้กันเลยค่ะโดยช่วงหนึ่งของรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะทางด้านคุณโอ๋ ภัคจีราค่ะได้มีการพูดถึงลูกสาวค่ะอย่างน้องแสนดีเรื่องการเลี้ยงลูกค่ะซึ่งคุณโอ๋ ภัคจีราค่ะก็บอกว่าลูกสาวของเธอนั้นชื่นชอบการเต้นค่ะส่วนเธอเองนั้นก็พร้อมที่จะผลักดันให้ลูกทุกทางโดยการที่สนับสนุนถ้าลูกอยากไปเป็นนักร้องที่ประเทศเกาหลีค่ะแต่คุณโอ๋ ภัคจีราค่ะเธอก็บอกว่าก็ต้องดูคุณพ่อเขาด้วยว่าโอเคไหมแต่สำหรับคุณแม่ค่ะคุณโอบอกว่าไปเถอะจ้าเราไม่กลัวพร้อมบอกด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกสาวของเธอนิสัยจะคล้ายกับคุณพ่อมากกว่าเธออีกค่ะส่วนเรื่องการเลี้ยงลูกค่ะคุณโอก็บอกว่าตนเองและอดีตสามีนั้นจะเลี้ยงดูไม่ค่อยเหมือนกันตัวคุณโอเองพยายามไปทางคุณพ่อเขาเพราะว่าโอให้เกียรติเขาคุณพ่อเขาก็มีความละเอียดอ่อนมากกว่าโอมีอะไรก็จะบอกเขาทุ่มเทให้ลูกเหมือนกันเรื่องเรียนเรื่องอะไรเราคุยกันแต่ว่าคุณโอค่ะบอกว่าส่วนมากจะให้ทางด้านคุณเฟี๊ยตนั้นเป็นคนตัดสินใจค่ะโดยทางด้านพิธีกรค่ะก็ได้มีการถามคุณโอค่ะว่าเวลาพูดถึงคุณเฟี๊ยตเนี่ยคุณโอพูดถึงดีมากๆให้เกียรติมากๆเลยโดยทางด้านคุณโอก็บอกค่ะว่าเอาจริงๆโอกับพี่เฟี๊ยตเรารู้จักกันมาเกือบยี่สิบปีทั้งตอนเป็นแฟนแต่งงานกระทั่งจนถึงวันนี้เราไม่เคยคิดจะเลิกกันตอนนี้ถ้าปัญหาถูกจัดการในรูปแบบนี้ได้โอว่าตอนนี้เริ่มโอเคแล้วเราก็ปะทะกันน้อยส่วนเรื่องลูกเราก็พยายามมองไปในทิศทางเดียวกันอะไรยอมได้อะไรคุยกันได้ถ้าเขาตัดสินใจได้ก็ให้เกียรติเขาซึ่งถึงแม้ค่ะว่าทางด้านคุณโอ๋ ภัคจีรานะคะแล้วก็คุณเฟี๊ยตค่ะจะเลิกลากันไปแล้วและทางด้านคุณโอเองก็ไปมีรักครั้งใหม่แล้วค่ะแต่ต้องบอกเลยค่ะว่าทั้งคู่นั้นก็ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องแสนดีค่ะซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นมิตรภาพที่ดีของทั้งคู่มากๆเลยค่ะที่เลิกกันไปแล้วแต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องโกรธหรือว่าต้องเกลียดกันค่ะ